สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องแฟนคลับช่องนุ่นนี่เพชรลำเพลินนะคะ วันนี้เรามาหอดจอดถึงแล้วค่ะพี่น้องคะที่อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะคะทีมงานเพชรลำเพลินมื้อนี้มาแสดงที่อุบลราชธานีมื้อนี้จะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศหน้าเวทีกับหลังเวทีนะคะ ว่าบรรยากาศเป็นไงแน่นะคะมื้อนี้มาคอน้องอาอายนะคะ สาวสวยนะคะแห่งเพชรลำเพลินนะคะ
สวัสดี
ดาวลูกไก่นะคะ มาถึงนานหรือยัง
มาถึงนานแล้วค่ะ
กินข้าวหรือยัง
ยังไม่ได้กิน
ยังไม่กินร้อนไหม
ร้อน
เชิญชวนพี่น้องเข้ากลุ่มปิดหน่อย
แดดเปรี้ยงปากเลย วันนี้นะคะ วันที่22นะคะ
26ลูก
เอา
22อะไรมัน22อะไรก่อน
วันนี้นะคะ วันที่26นะคะ เล่นอยู่ที่อำเภอเดชอุดมนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ อย่าลืมซื้อบัตรเข้ากลุ่มนะคะ ประมาณ 99 คะแนนนะคะ
หน้าเวทีชมฟรีค่ะ ตั้งแต่3 ทุ่มโดยประมาณเป็นต้นไป
อย่าลืมมาให้กำลังใจนะคะ
<laughs>
ไปรอเข้าที่กลุ่มเลยนะคะ
จังไหนจังหวะยิบวันที่22ไม่มาสั่น
เอาลงมือเด้
<laughs> งงแห้งออกง่ายหลายกันเลยหลงนะคะ <laughs> นะคะ เพื่อนๆมาถึงกันหรือยัง
มาถึงแล้วค่ะ พี่สตางค์ก็มาถึงแล้ว
อ๋อ
เหลือแค่ไหนหรือเปล่า ไหนมากับใคร
โอ้ยบรรยากาศร้อนมากเลย
โอ้ยห่อนแฮง
หอนแห้งอีหลีพี่น้องว่าเหงื่อออก
แต่ว่าเย็นนี้นะมี
เบิ้งนี่อ่านเบิ้งนี่เพิ่นเขียนมาอย่างนี่เพิ่นเขียนมาอย่าง
นี่ยายจ่อย
ใจจอย ตอนนั้นน่ะมันเขียนมาอย่างนะอันนั้นน่ะมันเขียนมาอย่างนะน้องอายมาดูศาสตร์นะคะ เพื่อนปูศาสตร์เลยนะคะ
ไอสิมาเบิงสัตว์ของอัน เป็นน้องทีมแดนที่คือมาช่วย
เหรอ
อยู่แดนทีมไหนวะ
แต่ไม่รู้ว่าเขามาเขียนไม่ยังแต่ว่าอันนี้อะไรเหรอ
นี่ของน้อง นี่ไงน้องไม้
น้องไม้
เพราะว่าคุณตาเขาค่ะ บอกว่า เฝ้ามาปูซาเดอร์สีแดงเบิ้งหมอลำไกลๆเพิ่นกลับมานี่น้องไม้ค่ะ
ส่วนอันนั้นเขียนส่วนอันนี้เขียนมาอย่างผู้เก่ง <laughs> ผู้เก่งซาวดองมาสั่นปลาคือปลาไข่ก็ต้นอันนี้กระถิน อันนั้นกับป้ายเฮ็ดบ้านป้ายสร้างบ้านบัดนี้ <laughs> อันนี้กับพรมค่ะพรมแดงพรมแดงก็มีนะคะวันนี้ <laughs> เอาเปลือกแตงโม
ก็จะเป็นแบบว่า อันนี้แน่จังหน่อยก็สิรู้ละขึ้นมาแน่จังหน่อยค่ะมีพรมแดงน้ำเลยค่ะพี่น้อง
แบบว่าพี่อันนี้เขียนมาอย่าง อันนี้แกมาอย่าง
จองแล้วป้าแมวส้มตำและทีมงานอันตรายโอเคค่ะ
อันตรายแสดงอย่าอยู่ไกลด้วยอย่าอยู่ไกลด้วยอันตราย
อายเลยนะ
เพราะว่าน้องอาอายก็อันตรายคือกันนะคะ
นางเอกสาวอันตรายน้องอาอายเพชรลำเพลินจ้า
เวทีงามๆพี่น้องวันนี้เครื่องเสียง40กว่าตัวนะคะ40กว่าตัวเครื่องเสียงวันนี้ ป้ายผู้สนับสนุนนะคะตอนนี้เวทีเสร็จแล้วฉากเสร็จแล้วไฟกำลังขึ้นนะคะจอ LED กำลังขึ้น เสร็จแล้วพี่น้องเหลือแต่ขั้นไฟก็ข้างสีขึ้นนะคะขั้นไฟนะคะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศหลังเวทีนะคะนี่คือบรรยากาศหน้าเวทีกับน้องอาอาย เพชรลำเพิ่นพี่น้องพาพี่น้องว่าบรรยากาศนะคะว่า หน้าเวทีเป็นยังไงบ้างส่วนตรงนั้นเขาก็แห่กองยาว นะคะแห่กองยาว
พี่แดนเราไปฟ้อนไหม
ไม่รู้ ว่าบุญอะไรนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าบุญอะไรแต่ว่ารู้แค่ว่าบุญนะคะ
อันตู้มือนี่อันบ้านไอ้กะเฮ็ดเด้ถึงไอ้ถึงบอกลูกไปบุญนี่หยัง
แล้วก็อันนั้นจะเป็นทีม ตากล้องพื้นอีสานแล้วก็เป็นรถมิกนะคะรถมิกเสียง อันนั้นน้องนักเรียนก่อผ้ากันมา เบิ่งกองยาวมาเบิ่งหมอลำนะคะ บรรยากาศงานวันนี้ก็โอเคนะคะโอเค
หาแนวกินก้อนหิวละ
โอเคจ้าเดี๋ยวไปหลังเวทีแป๊บนึงไปดูบรรยากาศหลังเวทีแป๊บนึงโอเค พี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศหลังเวทีกันมาน้องๆแดนเซอร์อยู่จังไหนแล้วก็ไปเบิ่งบรรยากาศหลังเวทีกันมาน้องนุ่นนี่อยู่จังไหนพี่น้องเดี๋ยวรอแป๊บนึงพี่น้องครับนุ่นนี่ขอ stop ไปแป๊บนึงแล้วเจอกันใหม่ แป๊บนึงพี่น้อง มาล่ะพี่น้องมาแล้ว นี่เราก็มาถึงหลังเวทีแล้วนะคะพี่น้องขา มาพอเต็นท์มาพอ บรรยากาศหลังเวทีครับพี่น้อง ส่วนนี้ก็จะเป็นน้องๆ เพิ่นตากทรงตากสุดกันนะคะน้องๆแดนเซอร์เพิ่นตากสุดตากอย่างเป็นพื้นที่ของน้องๆน้องๆแดนเซอร์อยู่นะคะทุกคนขาพี่น้อง ตากเสื้อผ้ากันเต็มนี้ก็จะเป็นเต็นท์ปิดสมัยพี่น้องขาเต็นท์พระเอกนั่น เป็นพี่ๆศิลปินพระเอกนางเอกแล้วก็ส่วนนี้จะเป็นเต็นท์ผู้ใดพี่น้องว่าอันนี้เป็นเต็นท์ผู้ใดอันนี้คือน้องนนนี่กับพี่บิ๊กนั่งเต้นอีกค่ะเมื่อนี้ สีเขียวแจ่มเลยค่ะผู้ใดมาเห็นคืออันนี้เลยถ่ายคลิปค่ะเพราะว่าไลฟ์สดไปแล้ว นะคะอันนี้จะของเต้นนะคะพี่น้องคะ
สกปรกมากเลย
มาหอยงานปุ๊บเกิดกลางเต้นกลางยัง นะคะภาพบรรยากาศในเต็นท์พี่น้องค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ บรรยากาศนางเต็นท์นางเอกนนนี่กับนางเอกบิ๊ก อันนี้ก็เป็นน้องนนนี่นั่งนะคะอันนี้เป็นชุดเพชรพระเอกนั่นอันนี้เป็นลังเป็น จะเปล่าเป็นพัดลมเป็นอันนี้ชุดเพลงค่ะเพลงอันไหนยังไงเพลงไหนจะเป็นโชว์ยังไงแหละแบบว่ามันเวลานานก็จะเอามาห้อยนี้นะคะมันใส่ได้แต่ถ้าเป็นหามันสั้นๆก็คือคอนเสิร์ตเนี่ยพวกหนูก็จะเป็นฝั่งไปข้างนอกกันไม่มาทันนะคะเพราะหนูเต้นฝั่งนู้นไงแล้วมานั่งฝั่งนี้ นะคะพี่น้องอันนี้ตรงนั่งที่นั่งนนนี่นะคะ
ฝั่งนี้ค่ะ
อันนี้เต้นพี่อันนี้เต้นว่าอันนี้มองพี่บิ๊กไว้เสื้อผ้าเต้นเพิ่นไว้ฝั่งนี้เพิ่นกระทั่นเพราะอย่างเพิ่นขึ้นฝั่งนี้ถ้าขึ้นฝั่งพุ่นแต่เขาก็เลยต้องไปฝั่งพุ่น อันนี้คือเต็นท์ของพวกเรานะคะเต็นท์ความเป็นอยู่ของแดนเซอร์แล้วก็ศิลปินบางส่วนนะคะที่นั่งเต็นท์เนาะ แล้วก็เดินไป จะพาพี่น้องไปเบิงเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิง อีก2 นาทีนะคะ เป็นรถพระพี่น้องคะเป็นรถพระ รถแต่งตัวของแม่พรแม่เจ้ยนะคะพี่โม่ รถพระนะคะน้องแดนเซอร์ก็ อันนี้จะเตรียมเสื้อผ้า สวัสดีแม่เจ้ยค่ะแม่เจ้ยทำอะไรคะ
ทำขันห้าขันแปดจ้า
มาหอดโดนยังแม่
ประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
เลยนะคะ
กินข้าวหรือยังคะ
เบยแล้วจ้าแต่ยังไม่อิ่ม
แล้ว วันนี้เขาเรียกบุญอะไรอะแม่ งานบุญอะไร
งานบุญกุ้มข้าว
บุญกุ้มข้าวเหรอ
แม่นบอก
บ่แม่
<laughs> บุญกุ้มข้าวยังบุญกุ้มข้าวเขาผ่านมาแล้ว
วิบอดีบุญกุ้มข้าวยังเอาอยู่นี่บ่ทันฮอดเดือนบ่ทันเดือนสามเด้อ
ไม่แต่ไม่รู้ว่าบุญอะไรไง
อยู่ทางบ้านแม่
เพิ่นฉลองหยังนี่ล่ะจักอย่างนึงย่างไปถามเพิ่น
แต่ว่ามีแห่กองยาว
ฮะ
กองยาวใช่ไหมเขาเรียกกองยาว
แห่กองยาวนั่นเนี่ย
กองยาว
แต่ไม่รู้ว่า
โอ้ยหม้อหน่ำมันมวยนะพี่เนี่ย
พี่น้องย้ายบ่ฮู้ว่าเพิ่นบุญอีหยังย้าย เพิ่งมาฮอด
ถึงมาฮอดเป็นกับ
เจ้าใบนี่บ่น่ารัก
อันนี้นะคะ
รักเอาของเพิ่นบอก
<laughs> รักของเพิ่น เป็นบรรยากาศอันนี้เป็นรถ พระนะคะรถแม่เจยแม่พ่อนพี่โม่นางแตงหนานะคะแล้วก็เป็นรถพระนะคะ ยังมาแล้วนะคะพี่น้อง ฝากติดตามทีมงานเพชรลำเพลินแล้วก็ฝากติดตามแม่เจยด้วยพี่น้องเด้อ อย่าลืมไปติดตามช่องแม่เจยด้วยนะคะยายเจยเพชรลำเพลินนะคะว่าเราไลฟ์สดสิพี่น้องเราสิมักหัวว่าสันเด้อ เวลาไลฟ์สดเราจะหัวแล้วมีความสุขสินะ เบื้องล่างอะไรย่ำไหนก็สิขำย่ำนั่น เพราะว่ามันหัวมวนมันหัวแบบว่า
แม่นบ่ล่ะ
แบบ <laughs> คือหัวแบบซาใจสินะ
บ่แม่นแม่เป็นบ้า
อันนี้ของเพิ่นหรือของพี่เจ้ย
เดี๋ยวพา ขออนุญาตค่ะพาไปดูเต็นท์คนค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นขนอุปกรณ์เต็นท์กระบะเต็นท์อะไรนะคะนี่เป็นหัวเพลงโชว์หัวเพลงหมอยคู่เพลงโชว์เพลงคอนเสิร์ตต่างๆนะคะทั้งกระบะทั้งหัวทั้งโชว์ค่ะพี่น้องค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นกระบะ เพลงโชว์แล้วก็หลายๆเพลงเนาะพี่น้องเนาะเป็นเต้นขนเต้นหยังนะคะพี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศหลังๆเวทีที่น้องๆนั่งแต่งหน้านั่งหยังกันนะคะ แม่แอนค่ะป้าเป็นงามครับงามของคุณยิ่งคัก นะคะฝากพี่น้องก็เลยก็แชร์แล้วก็ติดตามคลิปนี้ด้วยนะคะความเป็นอยู่ของน้องๆแดนเซอร์นะคะพี่น้องคะเอาได้อหย่างมากนั้น แต่เก้าอี้กับได้อีหวด ก็บ่ได้รางวัลใหญ่กับเขา
บ่ได้
หมดจักบาทเนี่ย ได้อะหยัง ได้ฮอดแฟบบ่ ได้ฮอดแฟบ ได้ฮอดมาม่า ป๊าด อีหยังนี่ ใบอีหยัง ใบเสี่ยงโชคบ่
ไป
โอเคค่ะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ อันนี้กันนี่ไงทุกคน เป็นชุดที่นนนี่ตาก ที่นนนี่ใส่นะคะ เพราะว่านนนี่ขึ้นฝั่งนี้เนาะ อันนี้เป็นล็อกพี่มี่นั่ง เป็นล็อกครูชา พวกครูชานั่งนะคะ น้องๆ แดนเซอร์นั่งนะคะ พี่น้องคะ ตากชุดตากหยังพักผ่อนกัน คืนนี้ 3 ทุ่มเจอกันในกลุ่มปิดนะคะ 99 คะแนน แล้วก็บัตรหน้างานชมฟรีนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องนนนี่เพชรลำเพลินด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ